ไปดู เอส พี อาร์ ซี นะคะ ตอนนี้เขาได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่วไปแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ พร้อมที่จะเดินหน้าจ่ายกลุ่มประมงให้แล้วนะคะ แล้วก็ให้แล้วเสร็จในสัปดาห์หน้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ โดยสำหรับการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลในทะเลระยองของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดค่ะ หรือว่า เอส พี อาร์ ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทางบริษัทนะคะยังคงเดินหน้าจ่ายค่าชดเชยเยียวยาแก่กลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งล่าสุดก็ได้จ่ายค่าชดเชยเยียวยาแก่กลุ่มประมงบริเวณชายหาดแม่รำพึง พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดรวม แปด กลุ่มด้วยกันประมาณ สามร้อย คนค่ะ โดยมีกลุ่มประมงพื้นบ้านบางกลุ่มเกิดความไม่พอใจและไม่ขอรับค่าเยียวยา เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มบางรายได้ถูกตัดชื่อออกไปค่ะ อ้างว่าไม่มีในทะเบียนเรือจนเกิดความไม่พอใจ ยืนยันจะไม่ขอรับเด็ดขาด หากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มไม่ได้รับเงินด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายประเสริฐแสงเมฆประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านบางกระเซอ บอกว่ากรณีรายชื่อตกหล่นเกิดขึ้นทุกกลุ่มประมง โดยทางบริษัทอ้างว่าไม่มีทะเบียนเรือในการทำอาชีพ ทั้งที่ประมงรายนั้นมีตัวตนทำอาชีพจริงแล้วก็มีเรือจริง ส่วนที่ไม่มีทะเบียนเรือนั้นเป็นเพราะทางราชการไม่ยอมเปิดให้แจ้งลงทะเบียนเรือ จึงทำให้ไม่มีใบทะเบียนเรือค่ะสำหรับกลุ่มประมงพื้นบ้านบางกระเชอนะคะมีสมาชิก ห้าถึงเจ็ด รายที่รายชื่อตกหล่นค่ะ และก็ขอยืนยันว่าหากเพื่อนสมาชิกไม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยาทางกลุ่มที่มีสมาชิกอยู่ประมาณ ห้าสิบ คน ก็ไม่ขอรับเงินชดเชยด้วยกันเพราะเราจะไม่ยอมทิ้งใครไว้ข้างหลังให้ได้รับความเดือดร้อนแน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะ หาดแม่รำพึงถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุน้ำมันรั่วครั้งนี้ด้วย และก็เป็นพื้นที่สีแดงเขตประสบภัยพิบัติค่ะ ไม่สามารถออกทะเลทำประมงได้มาเป็นเวลาร่วมนับเดือน ดังนั้น เอส พี อาร์ ซี จึงต้องควรนำไปทบทวน และก็พิจารณาช่วยเหลือเยียวยาค่ะ
ต้องรอถามทางจังหวัดก่อนว่าจะรับรองได้ไหมว่า รายชื่อห้าคนเนี่ย จะได้รับเงิน
ครับผม
อ่า
คือตอนนี้ก็ยัง
ก็ไม่ได้วันนี้แต่ให้เขาว่า
ทั้งกลุ่มทั้งหมดก็จะไม่ยอมรับเงินถ้าไม่ห้าคนนี้ไม่ได้รับ
ยังยังครับยังไม่ยังไม่ยอมยอมรับขอคือว่าทางกลุ่มเราคุยกันแล้วว่าจะไม่ทิ้งให้เขาอยู่ข้างหลัง
สำหรับการจ่ายเยียวยาชดเชยเหตุน้ำมันรั่วในทะเลระยองครั้งนี้นะคะ เอส พี อาร์ ซี ก็ได้เดินหน้าจ่ายชดเชยเยียวยามาแล้ว ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วค่ะ โดยได้จ่ายกลุ่มอาชีพอื่นรวม หนึ่งพันสองร้อย คน จำนวนเงิน สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งขณะนี้กำลังเดินหน้าจ่ายค่าชดเชยเยียวยาแก่กลุ่มประมงพื้นบ้าน อีกจำนวน สองพั พันหกร้อยหกสิบ คนจ่ายเงินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะและก็ยืนยันจะจ่ายกลุ่มประมงให้แล้วเสร็จในสัปดาห์หน้านี้รวมยอดเงินจ่ายเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบไปแล้วจนถึงเวลานี้กว่า ห้าสิบ ล้านบาทด้วยกันนอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มอาชีพต่างๆที่กำลังเจรจาเพื่อหาข้อยุติจ่ายค่าชดเชยเยียวยาค่ะนั่นก็คือกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวอื่นๆเช่นกลุ่มโรงแรมกลุ่มร้านอาหารโดยคาดว่าในกลุ่มสาขาอาชีพเหล่านี้จะมีการจ่ายชดเชยกันเป็นหลักล้านบาทต่อรายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็กลุ่มเหล่านี้จะมีผู้แจ้งลงทะเบียนขอรับเยียวยาไว้แล้วนะคะกว่า สามพัน รายด้วยกัน